สวัสดีครับ วันนี้พ่อเนทกับ
น้องดิฟฟี่
ก็มีมายากลไพ่มาเล่นให้ทุกคนดูกันอีกแล้วครับจากที่พ่อเนทเล่นไปตะกี้เลยนะพ่อเนทมีไพ่หนึ่งใบ จะเสกให้มันหายไป เสกมันหายไปครับ แล้วก็เสกให้มันกลับมาครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับมายากลนี้ มีใครอยากได้ไปเล่นกับ
พี่ป้านะอากับลูกกับหลานบ้างคะ
เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยดีกว่า
อันนี้คล้ายๆเทคนิคเดิมนะคือหนีบแล้วก็แบมือหลบ
ใช่ อันนี้นี่อย่างนี้ครับสองนิ้วหนีบนี้
ใช่ถูกต้องที่จริงมันอยู่ด้านหลัง
ใช่ที่มันอยู่ด้านหลังก็สองนิ้วนี้หนีบนะครับใช้สองนิ้วนี้หนีบเลยนะพอเสร็จมาปุ๊บก็คือเอานิ้วก้อยรวบอย่างนี้นิ้วก้อยรวบ เห็นไหมสองนิ้วนี้หนีบก้อยรวบอย่างนี้แล้วก็ดันไปข้างหลังอย่างนี้ครับ ชุบเนี่ยใครอยู่อย่างเงี้ยครับ หายไปแล้วครับพอเสร็จกลับมาก็
ใช่
ชุบ กลับมาเหมือนเดิม ชุบนะครับ ชุบ ชุบ ชุบเป็นไงบ้างครับสำหรับมายากลนี้ลองไปฝึกกันดูครับไม่ยากครับถ้าใครชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดิฟฟี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย ว้าว